You're not gonna wear an inside shirt anyway. But this one is the Ayushi style, and this one's just a regular shirt. I'll go with that one. You wanna go with the car? Yeah, if it fits. If it fits.
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอเจ้านะ มารอ
ร้านนี้รับบัตรเครดิตนะ
ลูกค้าที่ร้านอเจ้านะครับ มีถ่ายคิวหนึ่งนะครับผม
Cash only.
ก็เดี๋ยวให้ดูชุดในร้านนะครับ ก็มีชุดสวยๆเยอะเลยนะ
Do you have a color preference, Jay? What color? Green. มีน้องมีสีเขียวไหม
นี่
ให้น้อง Is this golden? That's not golden. What do you think?
Sorry
ลองดู Sarah, which one do you want?
นะครับ
Whatever you want.
มีชุดสวยๆให้เลือกเยอะเลยนะ ร้านอ
You want the total princess, the 500 package?
เจ้านะครับ วัดชัยวัฒนาราม
Maybe.
I was thinking either this one or that. I'm not sure.
I like these.
Yeah, so do I.
ชุดสวยๆเนาะ ชุดแบบนี้
เดี๋ยวก็เสร็จเลยเข้าทางโจรเลย
นี่ก็จะมีช่างแต่งหน้านะครับ แล้วก็น้องๆคอยช่วยจัดชุดให้นะ ที่นี่ครบครันนะครับ
ความร้อนทุกอย่างเลยยังไม่มีให้แดด
อันนี้จะเป็นน้องที่จัดชุดให้นะครับ จะคอยจัดชุดให้ ตรงนี้จะเป็นจุดแรกของเรานะครับ
ท่านี้จับมาสองมือ
จะเป็นภาพที่เล่นกับสบายนะ เดี๋ยวให้ดูรูปสวยๆนะครับผม
แหงข้อมือขึ้นนะคะ
นะครับจะมีน้องคอยบอกท่าให้ครับ เป็นท่าพื้นฐานนะฮะ
จับสองมือเลยค่ะเอาแล้วค่ะ นี่ให้เลย นะคะ ตรงนั้น
ดีครับสวย โอเค สักครู่นะครับ ยังไม่ได้จับเวลานะ
น้อยมาใส่กลางร่มให้ก่อนเร็ว
โอเค
ร้อนมาก
หนึ่ง
ขอยิ้มยิ้มให้หนูรูปหนึ่ง
หนึ่ง
หวานค่ะหวานค่ะสวยค่ะ
สาม
นะ สวย
ลูกค้ามองได้เลยนะครับสีนี่นะครับหนึ่งสองสาม
สวยค่ะ
นี่ก็ลง ครับตอนนี้ ก็มีคิวต่อนะที่ร้านอเจ้านะครับ1 ชั่วโมง ร้านเดิม ถัดจาก ครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้เนาะได้อีก1 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะเดินไปรับลูกค้าตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว อันนี้พลุงพลังนิดนึงนะ เพราะเป็นขาแฟลชนะครับผม ขาตั้งแฟลช เดี๋ยวดูร้านนะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามกับวัดชัยเลยนะครับ เป็นทางเข้าวัดชัยวัฒนาราม ร้านสี ส้มๆนะครับผม ร้านอเจ้าวัดชัยวัฒนารามนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ หน้าร้านแล้วนะครับผมร้านอเจ้าเนาะ ไปดูลูกค้าก่อนนะครับสวยไหม สวัสดีอลิฟ ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวมันหนีบมือ เท่าไหร่นะ4 คน อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เคลียร์หมดแล้วเนาะโอเคไป ขอพูดไทยได้ไหม
ได้
โอเคพูดได้เนาะโอเคเดี๋ยวไปกันเลยนะครับเดี๋ยวมีค่าเข้าต่างชาติคนละ50ถ้าเป็นคนไทย10 บาทนะครับผม เดี๋ยวเตรียมเป็นเงินสดไปนะ โอเค โอเค ไปครับผม จะนะให้เอามือเขาไม่เป็นไรถ่ายไปก็ได้
อ่ะ
อันนี้มือชี้ นี่ก่อน
Like this.
Oh.
อ่า
Oh, I'm looking.
You look look together.
โอเค โอเค one two three
อีกรูปหนึ่งรูปหนึ่งผู้หญิงน่าจะหลับตา
เอาใหม่นะ one two three smile ให้พี่ผู้ชายมองหน้าพี่ผู้หญิง
Beautiful. You look her. โอเค
Smile one two three โอเค
So cute.
ขอพี่ผู้หญิงคนเดียว โอเค
All right, next.
อ่ะคิวต่อไปมาเลย one two three ให้เขาบอกก่อน
Look at the camera. โอเค
Oh yeah, <laughs> he's pretty good. Yeah.
Nice.
สวยค่ะ Oh, handsome. ได้ไหม
เฮ้สวยเลย รูปหนึ่ง one two three หันหน้ามองกล้อง
Look at him. โอเค
โอเค one two three โอ้สวย รูปหนึ่ง one two three one two three สวย